ทุกๆคนครับได้เวลาที่ผมต้องเปิดเผยความจริงนะ และนี่คือไฟล์ทั้งหมดที่ ผมเก็บไว้ในไฟล์KineMaster นะครับขนาดคลิปล่าสุดที่ผมลงไปก่อนคลิปนี้เนี่ย มันเป็นไฟล์ที่222นะครับ ไฟล์เก่าไฟล์ใหม่อะไรเยอะมากดู พวกมึงดู ที่ใช้เอาไปลงทุกก็มีที่แม่ง กูทำไปทำไมวะทั้งกูไม่ได้ลงก็มี อันเนี้ยกูไม่ได้ทำกูทำนะแต่กูไม่ได้เอาลง YouTube อันนี้เด้อแม่งเพลงโคตรเหี้ย อันนี้ลงอ่ะ อันนี้ลงอ่ะ ตัวนี้คุณอาจจะคุ้นหูคุ้นตาบ้างมั้ง อันนี้ผมทำเป็นรูปอ่ะ เอาแคปเล่นๆโอเค มาดูเบื้องหลังก่อนตัดต่อผมเลย เมื่อเราเข้ามาเราก็จะเด้งไปที่ Media Browser นะครับ อ๋อลืมบอกไปผมใช้ KineMaster ในการตัดต่อสำหรับอาร์มหรือกอน หรือไอ้กล้าหรือไอ้นาจา หรือ ไอ้กาย ที่มึงรู้คลิปกูอยู่ตอนนี้ กูก็อยากบอกว่า กูจะ เผยสูตรลับวิธีการตัดต่อวิดีโอ โอเค เรื่องเลย ผมขอแทนที่ผู้ชมว่า คุณแล้วกันนะครับโอเค บอกไว้ก่อนเลยว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ผมมีคำหยาบคายเยอะเนื่องจากว่าผมเป็นคนคำหยาบคาย เดี๋ยว เข้ามาสิไอ้เหี้ย มึงไม่ได้มาสักมึงเข้ามาสักทีสิจ้า โอเค มันไม่เข้าสักทีโอเคเข้าไป สักทีโอเค ผ่านมาครึ่งชั่วโมงแล้วมึงเข้าเลยนะ โอเคเราไปที่อะไรก็ได้ไปที่แอปที่ผมใช้ตัดอัดหน้าจอมา แล้วล่ะสมมติผมใช้คลิป เอาล่ะผมจะสอนคุณตัดต่อปล่อยพลังก่อนแล้วกัน ว่าหลายคนตัดต่อปล่อยพลังไม่เป็นถูกไหมล่ะครับ ผมจะสอนคุณเองโอเคไม่ต้องสนใจไฟล์พวกนี้บอกแล้วพี่ อันไหนวะอ๋อนี่ไง อยู่ใกล้กันมาก โอเคไปดูวิธีการตัดต่อปล่อยพลังส่วนนั้นผมเดี๋ยวค่อยเล่าผมเป็นคนหนึ่งที่ขี้เกียจทำไฟล์ใหม่ นี่ครับ คลิปที่ผม กับน้องเพื่อนถ่ายไว้ตอนคลิปนี้เหรอ อ๋อไม่ต้องไปสนใจอะไรมันหรอก ไอ้น้องเห็นไหม คลิปนี้เป็นคลิปที่ว่าผมจะเปิดเผยความจริงไงครับใช่เพราะฉะนั้นผมจะ ผมใช้มาครับเทนะครับบอกก่อน โอเค เพราะฉะนั้นใครที่จะถามว่าผมใช้มาครับรุ่นไหนเนี่ย อ๋อรุ่นไม่รู้ว่าล่าสุดหรือเปล่าอ่ะผมเล่นได้ทุกรุ่นครับ แต่ขอรุ่นที่เก่าๆไม่ใหม่ไม่ ใหม่ไม่เก่าอ่ะคือจะใช้ว่าอะไรอ่ะ วางไว้ตรงนี้เอ๊ะ วิดีโอจะเล่นยังไงวะ ไม่รู้ว่ามีฟังก์ชันนี้เนี่ย ลองกูตรงนี้วางไว้ตรงนี้ จะเอาตรงนี้ จะเอา ตะข้อเราเอาตัว หน้าสุด โอ้ย ผมว่านะ เดี๋ยวดึงอ่ะ ได้ประมาณ4 นาทีแล้วพวกท่านคงจะสงสัยแล้วว่ามึงพูดมากจังวะ โอเคให้คุณไปที่ตัวนี้ แล้วก็มาตรงนี้ครับ ตอนนี้ผมไปเก็บมาจาก YouTube ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมัน มาถึงมุมนี้แล้วก็ กดไปตรงกันไกลครับแล้วก็ฟุบใช่ ทำแบบนี้เลย เอาละมาดูวิธีการทำ กัน ให้คุณไปที่ chroma key ครับ โอ้กดเปิดไปครับสีเขียวก็จะค่อยๆหายไป ทำแบบนี้ครับ มันก็จะดูมีพลังหน่อยๆมาตรงนี้ตั้งแต่คลิปครับแล้วก็กดไปที่ลูกกุญแจ อ่ะอึ๊บแล้วก็ไอ้นี่ก็ขยับออกมาครับให้เจ้านี่เราขยับออกมา มาอยู่ตรง นี้เลย แล้วก็กดไปครับ จากนั้นก็มาตรงนี้ครับแล้วก็ ตัดด้านหน้าทิ้งแม่งเลย เอาล่ะเหลือแค่2 อัน มาดูกันว่าเป็นยังไงครับ จะออกมาประมาณนี้ครับ โอเคหลายคนอาจจะดูไม่ได้ ดู frame rate ไม่ได้เพราะว่า เวลาผมใส่ layer ผมจะดูภาพด้านบนไม่ได้เพราะ แอปนี้มันยังไงกระตุกหน่อยๆ ก็อย่าไปหาใช้กันเลย นะ ถือว่าผมหวังดีนะ โอเคคลิปนี้ผมจะเปิดรับคิวแบบนี้ด้วยนะครับใครจะถามอะไรก็ถามมาได้คลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวผมไปตอบในคลิปหน้า ไม่น่าจะใช่ตรงนี้ ไม่ โอเคย่อไปตรงนี้อ่ะ เสร็จ ไปอีกหนึ่งงานสินะ เป็นยังไง อุ๊บ บังกะดะ นอนี่ วางไว้แบบนี้ครับแล้วก็ไปที่โคม วางไว้ตรงนี้แล้วก็ขยายมันใหญ่มากๆประมาณ นี้ครับแล้วก็กดไปที่ chroma key ครับ ตัด green screen ออกให้หมด แบบนี้ แล้วก็ไปตรงนี้ครับ โอเค รอแป๊บแล้วคุณก็กดไปที่ Export เอาละเมื่อคุณ Export เสร็จแล้ว คุณก็รอ โอเคพอ Export มาถึงตรงนี้มันจะเป็นไฟล์นะครับให้คุณเอาไปลง YouTube ได้เลยเอาละนี่ถือว่าผมสอนคุณปล่อยพลังแล้วนะ โอเค บาย บายบายครับทุกคน ขอให้โชคดีในการดูคลิปนี้